ไม่ได้ผ่านคณะกรรมการของกสม จึงออกออกไปรั่วออกไปเนี่ยนะยังไม่ได้ผ่านจึงยังไม่เป็นรายงานอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการสิทธิ์ครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ท่านผู้ชมครับผ่านไปสองปีสองปีพอดีเป๊ะ รายงานที่ว่านี้ก็ปรากฏสู่สายตาประชาชนครับท่านผู้ชมจะเห็นภาพประกอบนะฮะไม่มีการละเมิดเลย ทหารยิงกันยิ่งกว่าอะไรในประเทศนี้แต่ตอนนี้อาจจะตกเป็นลออียิปต์ไปแล้ว ล่าสุดความโหดร้ายของทหารความโหดร้ายของรัฐบาลที่มองประชาชนเยี่ยงสัตว์เช่นนี้เนี่ยนะฮะสังหารที่อียิปต์ที่ไคโรไปแล้วประมาณหกร้อยกว่าศพ แต่ว่าบ้านเราท่านผู้ชมครับประมาณหนึ่งร้อยศพแต่ที่แน่ๆก็คือสองปีผ่านไปครับรายงานนี้ออกมาครับ นึกว่าจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันบ้างปรากฏว่า รายงานนี้ออกสู่สายตาประชาชนแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญครับ นั่นก็คืออันนี้คุณถากรบุญปานมติชนเขียนไว้นะท่านผู้ชมครับไม่ใช่ผมนะ หนึ่ง ไม่เคารพข้อเท็จจริง สอง แสดงจุดยืนทางการเมืองที่เอียงเอ็นไปข้างใดข้างหนึ่งอย่างชัดเจนครับนี่คือต่อว่าต่อขานกรรมการสิทธิ์นะฮะคือเงินภาษีผมเหมือนกันนะฮะผมซื้อของเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้เสียน้อยกว่าคุณอมราเลยนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ สาม คณะกรรมการสิทธิ์ไม่ยึดมั่นในหลักการสิทธิมนุษยชนตามที่องค์กรและภารกิจหลักที่ต้องปฏิบัติ แต่คนเหล่านี้ฟังไว้ก็ไม่สะเทือนซางครับ เขามองเหมือนมดตัวหนึ่งที่จะบี้จะเหยียบ จะเผา เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเป็นญาติเขานะครับ คงไม่ได้ครับรายงานกันเช้ากลางวันเย็นท่านจำได้ไหมฮะ น้องโบสารวัตรจ๊าบเหตุการณ์เจ็ดพฤศเจ็ดสิงหาเจ็ดสิงหาเอาเจ็ดตุลาโทษทีครับ เมื่อปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งตอนสมัยรัฐบาลท่านนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ กรรมการสิทธิ์ชุดเดียวกันนี่แหละครับด่าเช้ากลางวันเย็นสายบ่ายเย็นบอกต้องลาออกไม่รับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนคนตายสองศพ สุดท้ายปลายทางตำรวจก็รายงานการสอบสวนครับว่าตายด้วยระเบิดของตัวเอง อมสักกระเบือกันอยู่หรือไงครับคุณอมมารา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องที่น่าสนใจฮะ ต่อมาครับคุณถากรบุญปานเขียนต่อครับบอกว่าการออกมาแถลงชี้แจงของนางอมราพงษาพิษ ประธานกสมนอกจากจะไม่ได้ช่วยอะไรให้ประเทศนี้ดีขึ้นแล้ว ยังทำให้กสมหรือกรรมการสิทธิ์เนี่ยนะฮะจมดินลึกลงไปกว่าเก่าเอาเรื่องเล็กมาเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้จับประเด็นหลักว่าชีวิตเลือดเนื้อของคนมีค่ากว่าทั้ง อย่างอื่นทั้งหมดในประเทศนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับคุณถากรบุญปานเขียนต่อครับบอกว่าไม่น่าแปลกใจครับที่จะมีคนแห่ออกมาเรียกร้องให้กสมทั้งคณะลาออกไปเสีย อย่าสร้างความหายนะให้กับสังคมต่อไปเลยอย่าอยู่เป็นพาหนะขออภัยครับเป็นพาหะเผยแพร่โรคเกลียดชาวบ้าน และก็แพร่กระจายไปยิ่งกว่านี้เลยลำพังแค่มีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งหรือสาวกสุดขั้วสุดปลายที่พร้อมจะงัดวาทะประเภทเผาบ้านเผาเมืองชายชุดดำโชคร้ายที่มีบางคนตายม็อบผู้ดีม็อบไพร่ แล้วก็มากมายออกมาใช้เมื่อจวนตัว ทั้งๆที่เรื่องส่วนใหญ่ครับมีคำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลออกมาแล้วว่าไม่มีมูลความจริงนะ เพราะฉะนั้นคนในสังคมนี้ก็ถูกปลุกปั่นให้เกลียดชังกันมากพออยู่แล้วแม้จะไม่มีคณะกรรมการสิทธิ์ชุดนี้ก็ตามครับ หรือรายงานที่ไร้ความรับผิดชอบขาดจริยธรรมเข้ามาซ้ำเติมครับ ที่แย่ไปกว่านี้ท่านผู้ชมครับก็คือเขาบอกว่า โดยภาระหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิ์นั้น จะต้องสนับสนุนให้เกิดความยุติธรรมความเสมอภาคและเท่าเทียมกันที่เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ ไม่ทำหน้าที่ที่ว่านี้ก็แย่อยู่แล้วอันนี้คุณถากรบุญปานพูดอย่างนี้นะครับ และยิ่งไปทำตรงกันข้ามก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ครับ แต่ทำไปโดยไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่รู้ว่าที่ทำไปนั้นถูกหรือผิดนั้นก็แย่สุดแล้ว แต่ถ้ากรรมการสิทธิ์ท่านผู้ชมครับมีอะไรไปบังตาหรือจะมีม่านสีเหลืองหรือจะมีหน้าตารูปหล่ออย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเจ้าของฉายาดีแต่พูดหรือว่ามาร์คหกศพมาร์คเก้าศพมาร์คร้อยเก้าสิบเก้าศพหรือเก้าสิบเก้าศพอะไรของเขาก็แล้วแต่เนี่ยนะไปบังตา ถึงขนาดมองไม่เห็นความจริงตรงๆง่ายๆที่อยู่ข้างหน้า ไม่เห็นแม้กระทั่งศพน้ำตาความโศกเศร้าของผู้สูญเสีย และบาดแผลของสังคมที่ตามมา และกสมยังแสดงออกเหมือนรังเกียจและเกลียดชังชาวบ้านอย่างออกหน้าออกตาเช่นนี้ นี่คุณถากรถากรบุญปานเขียนบรรทัดสุดท้ายน่าสนใจนะ เรียกร้องบอกว่าให้คุณอมราหรือกรรมการสิทธิ์ที่เขียนเช่นนี้เนี่ยออกมาเล่นการเมืองตรงๆเลยดีกว่าครับและประกาศเข้าไปอยู่ในพรรคการเมืองที่ท่านชอบเลยดีกว่าอย่าเป็นอีแอบอยู่เลย จะเข้ามากับพรรคที่เกลียดชาวบ้านที่ท่านรักเอ็นดูนักหนาไปเลยก็ได้สมกันดีนี่คือบทความของคุณถากรบุญปานนะฮะจากหนังสือพิมพ์มติชนซึ่งท่านผู้ชมครับอ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกเจ็บปวดหัวใจพอสมควรนะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสนนทครับสหพันธ์นักศึกษานิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยครับบุกไปที่คณะกรรมการสิทธิ์ครับเพื่อไปเรียกร้องให้คณะกรรมการชุดนี้ลาออก นี่เป็นครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยครับที่ เด็กๆเยาวชนมีความรู้สึกแม้เขาจะไม่ชอบเสื้อแดงแม้เขาจะไม่ชอบเสื้อเหลืองแม้เขาจะไม่ชอบพรรคประชาธิปัตย์แม้เขาจะรังเกียจพรรคเพื่อไทยแต่ความเป็นกลางในสังคมนี้ควรจะเริ่มจากคนหัวขาวๆหน้าตาแบบนี้ก่อน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหลืองจะตายแดงจะเจ็บ กรรมการสิทธิ์ควรจะบอกสังคมครับว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นได้ ไปดูอีกคนหนึ่งครับพวงทองภัควพันธ์ครับ วิเคราะห์บอกว่ากรรมการสิทธิ์ที่สลายโทษครับที่รายงานเรื่องของม็อบเสื้อแดงเนี่ยนะ เขาบอกอย่างนี้ครับหลังจากที่ได้อ่าน รายงานดังกล่าวแล้วเนี่ยนะสะท้อนถึงทัศนคติของกรรมการสิทธิ์อย่างชัดเจน ที่มองว่าการชุมนุมของกลุ่มพี่น้องประชาชนที่เรียกร้องให้คุณอภิสิทธิ์ลาออกเมื่อปีห้าสามเนี่ยนะ เป็นการใช้เสรีภาพเกินกว่าการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญ เพราะในรายงานได้ระบุถึงการบุกสถานที่ราชการและสถานที่สำคัญและการเข้าไปยึดพื้นที่สาธารณะจนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน รวมทั้งอธิบายให้เข้าใจได้ว่าผู้ชุมนุมมีอาวุธและมีชายชุดดำอยู่ในกลุ่มนปช จึงเป็นเหตุผลที่กรรมการสิทธิ์กำลังจะบอกว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์มีความชอบธรรม ที่จะประกาศใช้กฎหมายในสถานการณ์ฉุกเฉินการออกพรบการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรรวมทั้งการจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอชเพื่อมาสลายการชุมนุมนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิ์อะไรเลยเป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมาย มันเป็นความ ที่เจ็บปวดมากท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะรายงานฉบับนี้ที่หลุดมาเมื่อปีห้าสี่ออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ย่ำแย่อยู่แล้วกรรมการสิทธิ์ควรจะบอกครับว่าประชาชนควรจะถูกยิงตายกลางถนนไหม อาวุธยุทโธปกรณ์ที่บอกว่าหกศพวัดปทุมนั้นเนี่ยมีเขม่าวดินปืนแล้วก็ยิงทหารเนี่ยจริงไหมศาลมีคำพิพากษามีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไรกรรมการสิทธิ์เขียนไปในรายงานนี้ไหมหรือท่านเพียงแค่บอกว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำถูกแล้ว นี่คือสิ่งที่หลายคนในสังคมนี้กำลังสงสัยอยู่นะครับประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้ววันนี้ หนังหน้าของกรรมการสิทธิ์บางคนยังหนาอยู่หรือไม่ ถ้ายังหนาอยู่ใครจะเป็นคนขัดหนังหน้าให้หน้าบางแล้วก็ลาออกจากการทำหน้าที่อันเป็นภาษีของประชาชนในฐานะองค์กรอิสระของประเทศนี้ เราอยากฟังครับว่าคนที่สั่งฆ่าประชาชนนั้นเนี่ย ท่านสั่งได้อย่างไรให้สอชนำอาวุธยุทโธปกรณ์จะสไนเปอร์ก็ดี เอ็ม หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า หรือแม้แต่กระทั่งอาวุธปืนทราโวรถหุ้มเกราะท่านเอาออกมาปราบปรามประชาชนได้อย่างไร ท่านบอกมีผู้ก่อการร้ายในผู้ชุมนุมมีชายชุดดำมีอาวุธท่านก็แฝงตัวเข้าไปเป็นผู้ชุมนุมเลยครับแล้วท่านก็ล็อกคอ เดินประกบสิครับเดินจับสิครับท่านมีตำรวจคอมมานโดท่านมีหน่วยสืบราชการลับท่านมีสายสืบ คนชุดดำถ้ามีจริงผมว่าเต็มที่ก็ไม่ถึงร้อยคนหรอกครับ หรือถ้าไม่มีท่านมั่วเป็นเพราะว่าท่านสลายการชุมนุมท่านมีใจอำมหิตท่านรู้สึกว่าประชาชนฝ่ายตรงข้ามคือผักปลาขยี้เมื่อไหร่ก็ได้ อย่างนั้นแหละครับ ความชั่วเช่นนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้อีกแล้วนะครับกรรมกำลังจะตามทันกรรมกำลังจะตามท่านทันนะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูอีกมุมหนึ่งนะฮะในส่วนของหลายคนนั้นก็ อย่างที่ผมบอกครับสนนทครับก็คือสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยไปที่กรรมการสิทธิ์แล้วก็ยังมีญาติผู้ตายญาติผู้บาดเจ็บญาติผู้เสียชีวิตนะครับ เดินทางไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับเป้าประสงค์ก็คือว่าท่านไม่ต้องมาบอกแล้วครับว่าเสื้อแดงมีความชอบธรรมแต่ท่านช่วยบอกหน่อยเถอะครับว่าการใช้อาวุธออกมาควบคุมฝูงชนเนี่ยมันขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนอย่างไร มันมีปัญหาหรือไม่อย่างไร ถ้าใช้ตั้งแต่กระบองล่ะใช้แก๊สน้ำตาล่ะใช้รถฉีดน้ำแบบฝรั่งมังค่าเขาได้ไหมกรรมการสิทธิ์บอกเรื่องนี้บ้าง นะฮะและคนที่ตายเนี่ยเขาได้รับสิทธิ์ในการขึ้นศาลบ้างไหม ท่านบอกมีชายชุดดำชายชุดดำสี่ห้าปีมานี้กรรมการสิทธิ์ครับจับได้สักตัวไหมครับมีแต่ไอ้ชายหน้าดำเนี่ยที่เป็นตัวตัวกันอยู่เนี่ยทุกวันนี้แหละท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับเรื่องนี้ยาวครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะชอบใครหรือไม่ชอบใครครับแต่ไม่มีสิทธิ์ไปสังหารคนบนท้องถนนครับ ถ้ามีคนคนหนึ่งมาชี้ลูกหลานท่านบอกว่าไอ้นี่โจร แล้วยิงเลย ท่านถามตัวเองไหมครับว่าท่านรับได้ไหม หรือมีใครไปฆ่าลูกคุณอมราแล้วบอกไอ้นี่สงสัยเป็นโจร เป็นโจรฆ่าข่มขืนมาต้องยิงไว้ก่อนเดี๋ยวมันสู้ มันมีอาวุธ โดยท่านไม่ได้จับกุมเขาไม่ได้พาเขาขึ้นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาจึงค่อยประหารชีวิตท่านชี้นิ้วสั่งตายคนได้อย่างไรนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะท่านผู้ชมครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้ากับดับเครื่องชนในคืนนี้ครับดุเด็ดเผ็ดร้อนพอสมควรสัปดาห์หน้ารัฐธรรมนูญแก้ไขวาระสองเข้าแล้วนะฮะรอดูท่าทีของแมลงสาบครับว่าโดนใบก้อนเหลืองจะดิ้นพล่านอีกหรือไม่ จะบีบคอจะไปลากเก้าอี้จะใช้ทุกวิถีทางถึงขนาดลงทุนเดินตั้งแต่อุรุพงศ์ภาษาชาวบ้านเขาบอกจะเป็นลมเอาอะคนแก่ขนาดนั้นร้อยวันพันปีเคารพในระบบรัฐสภาคำพูดในชวนหลีกภัยพูดไว้ครับประชาธิปัตย์เป็นพรรคของระบอบประชาธิปไตยเรายึดมั่นในระบบรัฐสภาวันดีคืนดีกลัวลูกน้องจะด่าหาว่าไม่มาช่วยก็ไปเดินร่วมกับเขาวันดีคืนดีคุณพิชัยรัตนกุลอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมวงในการแก้ไขปัญหาประเทศไอ้พลพรรคปากหมาปากแมวทั้งหลายแหล่ก็ลุมด่ากันกระจายในพรรคของตัวเองเรื่องนี้เป็นอย่างไรสัปดาห์หน้านี้ดุเด็ดเผ็ดมันพอสมควรเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อท่านผู้ชมครับกับรายการดับเครื่องชนครับพบกับผมจิรายุห่วงทรัพย์ครับสสกทมพรรคเพื่อไทยท่านผู้ชมครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการประกวดยุวทูต วัฒนธรรมประจำเขตคลองสามวาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครอย่างดีเลยทีเดียวนะครับโอ้โหคนไปเกือบ สามพัน คนกิจกรรมการแสดงบนเวทีมากมายแม้จะโดนเบี้ยวจากดาราบ้างหลายคนก็ confirm บอกจะมาถึงเวลาก็เบี้ยวกันดื้อๆเลยอย่างนี้นะไม่เป็นไรครับคือดาราเขาคงอยากได้สตางค์เขาไม่มาก็เรื่องของเขาแต่พวกเราก็จัดงานกันต่อไปอย่างเรียบร้อยดีนะครับกลับเข้ามาที่เรื่องของอนาคตประเทศไทย มีการวิพากษ์วิจารณ์มากมายหลากหลายครับว่าอนาคตของประชาธิปัตย์ที่ลงไปเดินเกมแม้กระทั่งเรื่องของพรบนิรโทษกรรมครับผมเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดครับผมได้รับเกียรติจาก สภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยเหมะเนี่ยนะนัดแรกประชุมไปแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่รัฐสภาเนี่ยนะก็ปรากฏว่าผมก็เข้าไปนั่งครับมีการเลือกประธานคนที่หนึ่งครับก็คือคุณสามารถมีชัยสสเชียงรายอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะขึ้นมาเป็นประธาน พยายามในที่ประชุมครับพยายามจะเสนอชื่อคุณอภิสิทธิ์เป็นที่ปรึกษาคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยซึ่งชอบพูดมากมายอะไรเนี่ยนะคุณวัชระเพชรทองแม้แต่กระทั่งพลพรรคประชาธิปัตย์หลายคนครับเข้ามาช่วยกันในการแก้ไขปัญหานี้สุดท้ายพวกพี่เขาไม่เอาเลยนะฮะ ก็เลยได้คณะกรรมการที่หลากหลายเข้ามาครับรองประธานก็คือคุณคุณวิชาญมีนชัยอนันต์นะในที่ประชุมท่านผู้ชมครับมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นเมื่อปีสี่เก้านะครับวันนี้ท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิเป็นผู้แทนราษฎรหลายคนถามครับว่าคนที่อุตส่าห์ปฏิวัติยึดอำนาจมาเนี่ยวันนี้เหตุไฉนยายเล่าจึงเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎร ก็ได้รับคำตอบจากท่านหลายครั้งครับว่าท่านรู้เช่นเห็นชาติแล้วว่าประเทศนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นไปได้จะขอแก้ไขประเทศนี้ให้เดินไปข้างหน้าได้สัปดาห์หน้าครับ สิบสามนาฬิกาวันพฤหัสผมจะเข้าประชุมและจะนำมารายงานให้ท่านผู้ชมนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นนัดแรกครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายแค่เป็นการพูดคุยกันในเบื้องต้น และก็เป็นการวางกรอบครับว่าเราจะพิจารณาอะไรในเจ็ดมาตราของร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่สำคัญครับเปิดให้สื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวได้อย่างเสรีภาพนะตอนแรกบอกจะมีการถ่ายทอด